The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
เรื่องที่รออยู่เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของน้องเจน้องเจบอกว่ามีเรื่องอย่าทักทายเนี่ยมาเล่าให้ฟังเป็นยังไงเนี่ยนะครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันสวัสดีครับเจ
สวัสดีครับพี่สอง
นะครับเจโทรจากที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้อยู่แถวเมเจอร์รัชโยครับ
อยู่แถวเมเจอร์และโยธินนะ
ครับผม
นะครับแล้วตอนนี้ฟังอยู่กับใครครับ
อ่าเราไม่อยู่คนเดียวฮะ
ตอนนี้อยู่คนเดียวนะเห็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย
ครับ ครับผมเป็น
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ครับผม
เออนะครับบอกว่าจังหวัดเลยแล้วบอกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเดาถูก
ครับผมมีอยู่ไม่กี่ที่นะฮะ
นะครับ ถูกต้องนะครับเห็นบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อวันที่เก้าเดือนธันวาคม
ครับ ใช่ครับ
ปีห้าศูนย์ปีนี้ปีห้าหนึ่ง
ปีที่แล้วนี่เองฮะ
ปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้เจ
ครับ คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงวันหยุดพอดีเลย
อืม
ฮะวันหยุดรัฐธรรมนูญแล้วผมคือผมจัดรายการวิทยุอยู่ที่โคราชนะฮะ
อือ
แล้วเสาร์อาทิตย์ก็กลับมาบ้านนะครับ
ครับ
ครับก็นัดกันกับเพื่อนที่อยู่ที่โคราชนะเพื่อนที่รู้จักกัน
อืม
ก็เฮ้ยวันหยุดไปภูกันไป เที่ยวกันดีกว่า
อือ ครับ
อืมก็ไปกันสองคนครับ ก็แพ็คกระเป๋าไปกันสองคน ก็ไปเสร็จก็กางเต็นท์พออีกวันหนึ่งข้ามอีกวันหนึ่ง จะไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ก็ออกเดินทางไปถึงที่พระอาทิตย์ตกก็ดูพระอาทิตย์ตกถ่ายลงถ่ายรูปซื้อโปสการ์ด
อืม
เสร็จตอนนั้นมันประมาณหกโมงเย็น
ครับ
ครับหกโมงเย็นแต่ก็ มันต้องเดินกลับเก้ากิโลอ่ะพี่ป๋อง
อืม
ก็เลยมันมีร้านขายของ ก็เลยแวะกินข้าวกินน้ำซื้อเสบียงอะไรเรียบร้อย
ครับ
ก็ปาเข้าไปจะทุ่มหนึ่งละ ก็เดินกลับมา ก็ไปเจอกลุ่มที่เขาเดินกลับด้วยกันอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เดินไปเรื่อยก็ไปเจออีกก็รวมกลุ่มได้ประมาณสามสิบคนได้พี่ ประมาณสามสิบกว่าๆฮะ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็สองทุ่มกว่าแล้วครับ เดินยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
อืมอืม
ก็เดินกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆบรรยากาศก็มืดนะครับพี่คือไม่ป่าพี่
อืม ครับ
มืดตึ๊บเลยแล้วฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นป่าทึบ
อืม
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นหน้าผา
ครับ
คือเราต้องเดินเลียบหน้าผากลับนะฮะคือเจ้าหน้าที่เขาจะไม่ไม่ไม่ยอมให้เดินลัดป่าไปเพราะว่ามันจะมีสัตว์ออกมา
อืม
ก็เดินข้างหน้าผาไป
ครับ
ตอนตอนกลับเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่ เขาขับรถ เอ ที วี อ่ะพี่ขับผ่านมา เขาบอกว่าเดินเดินในป่าเนี่ยกลุ่มสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเห็นอะไรหรือว่าได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไปทักล่ะ อย่าไปพูดอย่าไปท้าอย่าไปคิด
อืม
อืมเขาย้ำเลยว่าห้ามคิดแม้แต่คิดก็ห้าม
ครับ อืม
ผมก็บอกว่าครับครับครับอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอีกไม่ไกลหรอกอีกประมาณห้ากิโลก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เดินกันไปเรื่อยๆเดินเดินไปเรื่อยๆก็คุยกันไป ร้องเพลงมั่งฟังเพลงกันมั่งก็น่าจะประมาณครึ่งทางได้ที่ว่ามัน
ครับ อืม
จะสี่ทุ่มแล้ว
ครับ
อเมริกาจะสี่ทุ่มแล้ว ก็เดินไป ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อืม
นั่งอยู่ข้างทาง
ครับ
คือคือมันแปลกไงพี่คือเขานั่งอยู่คนเดียว
อืม
คือมันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเที่ยวคนเดียวอ่ะ
ครับ
หรือมันมันเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อนเขาจะทิ้งอ่ะ
ลักษณะเขาเป็นยังไง
เป็นเหมือนคนทุกอย่างเลยนะพี่
อืม
คือใส่เสื้อใส่เสื้อแขนยาวสีขาวเป็นเสื้อฮู้ดนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ใส่หมวกไหมพรม
อืม
แล้วก็ใส่กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
ครับ
ทรงผมก็เป็น ทรงเรียบร้อยฮะคือผมสั้นประมาณบ่า
อืม ครับ
ครับหน้าตาก็น่าจะประมาณสามสิบต้นๆได้ฮะ
อืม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 
ก็เดินไปก็มีพี่คนหนึ่งที่เดินกลับพร้อมกันเป็นพี่ผู้หญิงเขาก็ถามว่าขอโทษนะคะอะไรเงี้ยเป็นตะคริวหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าเดินกลับมันไกลไงพี่มันต้องมีคนเป็นตะคริวบ้างแหละเงี้ย
อืม
เขาก็ไม่ยอมตอบอะไรเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยิ้มให้
ครับ
ก็สรุปว่าต้องเป็นแน่ๆเลย พี่คนนี้เขาก็เอื้อมมือ ล้วงไปในกระเป๋าที่เขาสะพายเป้ฮะ
อืม
ล้วงปุ๊บจังหวะที่ล้วงแล้วหันมาสีหน้าจากยิ้มอะพี่คือคือร้องไห้อะ
อืม
คือแบบมันบ้าแล้วอะเมื่อกี้ยิ้มอยู่เลยมันร้องไห้อะ
อืม
เออแล้วร้องไห้ในป่าพี่คือแบบแค่ในป่ามันก็หลอนแล้วอะ
ครับ
แล้วยังมาร้องไห้อีกอะ คือบรรยากาศตอนนั้นคือเงียบทุกคนเงียบเลยว่า
อืม
ร้องไห้ทำไมอะ เออคือร้องไห้ทำไมไม่เข้าใจ
ครับ
ก็เลยถามว่า ก็มีพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันกับพี่คนนั้นนะเขาก็ถามว่าเออไม่ต้องร้องไห้หรอกอะไรเงี้ยถึงเพื่อนไม่รอเดี๋ยวกลับเดินกลับพร้อมพวกหนูก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ร้องอยู่ประมาณเกือบห้านาทีได้พี่
ครับ
อืมก็เช็ดน้ำตาเขาก็เช็ดน้ำตา คือตอนที่ยืนออกันอยู่เนี่ยคือสามสิบกว่าคนเนี่ยยืนล้อมเลยพี่ คือเขานั่งนั่งริมฝั่งซ้าย
อืม
แล้วทุกคนเนี่ยล้อมล้อมเขาหมดเลยอ่ะ
ครับ
คือยืนมองยืนบางคนก็ยืนมองบางคนก็นั่งมองอะไรเงี้ยฮะคือ
อืม
คือให้ให้กำลังใจอ่ะคืออยู่คนเดียวอ่ะ
ครับ
ส่วนผมกับเพื่อนสองคนเนี่ยคืออยู่ข้างหน้าสุดเลย
อืม
เพราะว่าเดินเดินนำเป็นสองคนที่มีไฟฉาย ก็เขาก็เช็ดน้ำตาแล้วเขาก็ลุกขึ้น
อืม
ลุกขึ้นแล้วเขาก็เดินผ่าวงของเราไป
อืม
เดินไปเรื่อยๆไปตรงหน้าผา
ครับ อืม
ในใจในใจของผมอะ คนคนอื่นผมไม่รู้ว่าคิดอะไรนะแต่ในใจของผมอะผมคิดว่าไปฉี่แน่ๆ
อืม
เออเขาไปฉี่แน่ๆไปตรงหน้าผาเออเพราะเสร็จแล้วก็หายไปตรงหน้าผา
อืม
คือมันหายไปแบบ เหมือนในหนังอะพี่
อืมอืมอืม
คือมัน วาร์ปไปอ่ะ
ครับ
หายไปกับความมืดอ่ะ
อ๋อ
คือวินาทีนั้นทุกคนเงียบพี่
โอ้
แล้วขนลุกอ่ะผมเพิ่งเพิ่งเข้าใจอ่ะคนโดนผีหลอกมันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ อืม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเชื่อเลยใครพูดนี่มันบอกไร้สาระตลอดเลยพอมาเจอครั้งมาเจอครั้งนี้กับชีวิตแบบ
ครับ
ผมเชื่อเลยพี่
อืม
คือหายไปไม่พอนะพี่หายไปสักประมาณเกือบสิบวิได้
ครับ
เพื่อนผมที่ไปด้วยกันเนี่ยอืม ฉันพูดว่าเฮ้ย เราโดนแล้วแหละ
อืมอืม
เออ พอพูดคำนี้ปั๊บทุกคนวิ่งพี่
ครับ
ทุกคนวิ่งไม่รอช้าเลยไม่มีใครไม่มีใครช่วยใครใครไปกับแฟนก็ไม่สนใจใครคือวิ่งอ่ะ
อืม
แล้วจังหวะที่วิ่งกันอยู่เนี่ยช่วงแรกๆอ่ะวิ่งไปได้สักประมาณสี่ห้าวิได้ มีคนตะโกนมาข้างหลังว่าเฮ้ยใครตามมาวะ
อืม
ทุกคนก็หยุดจากที่วิ่งหยุดหันหลังกลับไปมองเจอผู้หญิงคนนี้พี่
ครับ
ยืนอยู่ตรงกลางกลางกลางทาง
โอ้โห
ที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะ
อืม
แล้วคือลักษณะคือตัวบิดแบบพี่เหมือนกิ่งไม้อ่ะ
โอ้
แขนขาบิดไปอีกทางนึง
อืม
หัวก็งอ
เฮ้ย
ตัวก็บิด
อืม
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเปียกเปียกเลือดแล้วก็ฝุ่นนะพี่
ครับ
เออแล้วก็มือมีมือข้างหนึ่งอ่ะข้างขวาเขาถือไฟฉาย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ชี้ไฟฉายแล้วมาที่กลุ่มพวกผมนะฮะ
อุ้ยขนลุกอืม
พอชี้เสร็จชี้ไม่พอพี่วิ่งตามอีก
อืม
พอวิ่งตามแล้วแหละคนวิ่งไปหมดเลยพี่
ครับ
วิ่งแบบไม่สนใจวิ่งเป็นเกือบครึ่งครึ่งชั่วโมงอะพี่จนมาถึงจุดกลางเต็นท์อะ
อืม ครับ
เออแล้วคือจุดกลางเต็นท์ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นบ้านบ้านพัก
อ๋อ
เออก็เราก็ไม่สนใจใครคนเขาก็มองกันเต็มเลยว่าวิ่งทำไมก็วิ่งผ่า
ครับ อืม
บ้านพัก วิ่งผ่าไปไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลย
หมายถึงว่าคนสามสิบคน วิ่งกันแตกกระเจิง
ครับสามสิบ วิ่งแตกกระเจิงไม่มีใครรอใครพี่วิ่งเลย
อืม ครับ
อืมวิ่งวิ่งเป็นเกือบชั่วโมงได้ไม่มีใครเหนื่อยเลยพี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออแล้วผมกับเพื่อนผมอยู่หน้าสุดคือวิ่งนำเลยอะไม่สนใจใครแล้วอะ
ครับ
ไม่ไม่ได้หันหลังกลับไปมองด้วยแต่แต่หูอะได้ยินเสียงคนวิ่งตามแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นหัวเราะไล่หลังมาเลยพี่
อืม
แล้วเป็นเสียงไม่รู้ว่าผมหลอนเองหรือเปล่านะ
ครับ
คือข้างทางมันจะเป็นป่า
อืม
คือเสียงใบไม้ข้างๆเนี่ยพี่เหมือนมีคนวิ่งอยู่ข้างๆเราอะ
ครับ
เอออันนี้ผมไม่รู้ว่าผมหลอนหรือเปล่าแต่แต่ถามทุกคนทุกคนได้ยินหมดเลย
อ๋ออ๋อ ครับ
คือวิ่งเอาชีวิตไม่รอดผม เล่าแล้วผมขนลุกตัวสั่นเลยพี่
อืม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 
เออมันนึกถึงสภาพตอนนั้นแหละเราพอวิ่งไปถึงจุดบริการนักท่องเที่ยว
ครับ
เจ้าหน้าที่ถามเลยว่าพวกคุณวิ่งหนีอะไรมาช้างเหรออะไรเงี้ย
อืม
ก็เล่าเขาฟัง เล่าหมดทุกอย่างเขาฟังเลยเขาบอกว่า มาครั้งแรกหรือเปล่า
อืม
มาครั้งแรกครับ เนี่ยทุกคนมาครั้งแรก
ครับ
เขาถามว่าเป็นผู้หญิงผมสั้นใช่ไหม
อืม
บอกใช่อืม เขาบอกว่าอืมโดนกันทุกปี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมก็พยายามถามว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับบอก
ครับ
เขาบอกไม่ได้จริงเงี้ย
เขาไม่ยอมบอกเจ
บอกบอกไม่ได้จริงเขาไม่ยอมบอกฮะ
อืม
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ครับ
เอ่อแก่ๆหน่อยนะครับสูงอายุหน่อยเหมือนจะเป็นหัวหน้า
อืมอืม ครับ
เขาเขาบอกว่า หน้าผาทุกที่มันมีคนตายอยู่แล้ว
อืม
อืมแล้วเขาก็บอกว่าล่าสุดนี้ก็มีเมื่อปีกายปีที่แล้วพระพระธุดงค์ก็ถูกผีหลอกนี่แหละฮะ
ครับ อืม
แล้ววิ่งหนีไปเจอช้างเจอช้างเหยียบตาย
ครับ อืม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 
ครับ
เจก็จะบอกพี่ป๋องว่านี่โดนผีหลอกสามสิบคน
แล้วก็ ครับบุฟเฟ่ที่
เจอกันครบหมดเลยคือทั้งเห็นทั้งได้ยิน
เจอทุกคนเลยฮะ
โอ้โห คือคือนึกภาพไปตอนที่เห็นตอนที่สองนะครับตอนแรกเนี่ยคือหายวับไปเนี่ย
แล้ว
ยัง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 ไม่เท่าไหร่แต่พอเห็นอีกทีเนี่ยเออไอ้ตอนนั้นคงตกใจแต่พอเห็นอันที่สองที่บอกว่าตัวเธอบิดเนี่ย
ครับ ตกใจฮะตอนนั้นตกใจ ครับ ครับ
บิดเป็นกิ่งไม้หรือว่าฟางคือนึกออกว่าบิดเป็นเลขแปดเลยเนี่ยนะครับ
ครับพี่
โอ้โห เออ
คือตัวตัวบิดแล้วแบบคือ
ครับ
ระยะห่างมันประมาณสิบเมตรนะพี่มันใกล้ๆอ่ะ
อืมอืมอืม
มันคือเราเพิ่งออกวิ่งมาได้นิดเดียวอะฮะ
ครับ
คือสิบเมตรแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ชัดนะฮะ
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มีเพื่อนคนไหนในกลุ่มเลยแหละครับที่อืมใจแข็ง
แล้ว
แล้วแบบว่ายอมยืนประจันหน้าด้วยอะไรเงี้ย
โอ้วินาทีนั้นไม่มีหรอกพี่
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีครับพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือทุกคนแบบ ตกใจไม่มีใครพูดอะไรวิ่งอย่างเดียวเลย
ครับ อืมอืม
อืม
อ๋อแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงนั้นตรงหน้าผาทุกที่จะมีคนตายแต่ไม่ได้บอกถึงที่มาของเด็กผู้หญิงคนนี้
อืม ครับ ครับเขาไม่บอกฮะ
โอ้ โอ้โอ้
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งครับที่ที่เขาถามถามว่าเป็นตะคริวหรือเปล่าแล้วเขาจะหยิบยานวดให้อย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม ครับ
คือเขาไปกลับไปที่เต็นท์
อ๋อ
แล้วคนคือคือทั้งทั้งที่กลางเต็นท์อ่ะเขามองเราเป็นตัวประหลาดอะพี่
ครับ
ที่วิ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วคนข้างเต็นท์อ่ะเขาถามพี่คนนี้
ครับ
พี่คนนี้ก็เล่าให้ฟัง แล้วพอเขานอนเขานอนไม่หลับ
อืมอืม
เขาจะไปเขาไปหลับตอนประมาณตีสี่กว่าแล้ว
ครับ
เออเพราะว่าเขาจำได้ว่ามีเสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่ว่าใครจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นให้มา
อืม
รอนี่ฮะ
ครับ
คือคือตอนนั้นเขาได้ยินได้ยินเป็นเสียงสุดท้ายแล้วเขาก็หลับไป
อ๋อ
แล้วคือเขาลืมตามาอีกทีหนึ่ง แต่ว่ายังมืดอยู่
ครับ
แล้วเป็นผู้หญิงคนเดิมเนี่ยฮะ แล้วลักษณะตัวบิด นั่งนั่งค่อมตัวเขาแต่หันหลังแต่หันหลังให้เขาฮะคือนั่งค่อมแต่หันหลังแต่ว่าหน้าเนี่ยหัวเนี่ยหันไปอยู่ข้างหน้า
อืม อืม โอ้โหอืม
บิดนะพี่
ครับ
ครับแล้วเขาพูดคำหยาบนะครับว่าพวกมึงสนุกนักเรื่องไงเอาเรื่องกูไปเล่า
อืม
ครับ
โอ้โห
พี่คนนั้นเขาก็กรีดวิ่งลั่นไป
ครับ
เอาถุงนอนไปนอนในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยฮะ
เออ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 แต่พวกเด็กๆก็ไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยเป็นใครยังไง
ไม่ไม่ทราบเลยครับพยายามพยายามถามยัดเงินก็ไม่ยอมบอกฮะ
คือเจ้าที่ก็ไม่ได้บอก อืม ครับ เออ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปหลังจากถามเจ้าหน้าที่อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคนสามสิบคนกลับมาหลังจากนั้นเนี่ยคือหมายถึงว่าหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นไปนะกลับมาที่เต็นท์กลับมาที่บ้านมีการคุยกันไหมครับว่าเราทั้งหมดเนี่ยเราเจออะไรกัน
ครับ ครับ ก็มีคุยเอ็นขอขอเมลกันไว้เงี้ยฮะก็คุยกันอย่างเงี้ยพี่เขาก็ต่างคนต่างมีมีมีคนตามไปที่บ้านด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
คือคือเขาไป คือเขาเมาอะฮะ
อ๋อ
เขาเขากินอ่าวันนั้นปีวันปีใหม่เขาสังสรรค์อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมอืม
เขาก็เล่าเรื่องของเขาเนี่ยแต่เล่าเป็นแบบตลกปกฮาฮะ
ครับ
อืมคือแบบคือเขาบอกว่าผีเบรกแดนนะฮะ
อืม
คือตัวบิดอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้ววันนั้น เขานอน นอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เจออำแบบนี้แหละฮะ
อืมอืมอืม
อืมแต่ว่าเขาเขาเจอแบบไม่ไม่กลัวไม่น่ากลัวเท่าพี่คนนั้นที่เจอที่เป็น
ครับ อ๋อ อ๋อฮะนะครับปัจจุบันนี้เจยังจัดรายการอยู่ป่ะครับ
อืม จัดอยู่ครับ
ยังจัดอยู่ที่
ที่ที่โคราชฮะ
ที่โคราชชื่อรายการว่าอะไรครับ
ยูทเครซี่ครับ
Use
เครซี่
Use Casey จัดวันไหนถึงวันไหน
หนึ่งใน หนึ่งในเครือของสมาร์ทบอมอ่ะพี่
หนึ่งในเครือของสมาร์ทบอมจัดวันไหนถึงวันไหนครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์กี่โมง
ตีห้าถึงสิบโมง
ตีห้าถึงสิบโมงจัดยาวกันเลยนะ
ครับ
โอ้นะครับส่วนเหตุการณ์ที่เจอนั่นคือส่วนเหตุการณ์ที่เจอตอนตอนนั้นนี่ประมาณกี่โมง
แล้วก็พี่ ครับ ตอน ตอนเหตุการณ์ที่เจอใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ตอนนั้นประมาณเกือบเกือบสักเกือบเกือบสี่ทุ่มอ่ะพี่
เกือบเกือบสี่ทุ่มอืม
ครับแล้วก็วิ่งวิ่งกันมาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ อ๋อ
เกือบเกือบห้าทุ่มแล้วพี่
ครับ
ครับแล้วก็ผมไปอีกทีหนึ่ง
โอ้
ผมไปอีกทีหนึ่งวันที่หนึ่งกุมภา
อือฮึ ครับ
ครับตอนนั้นมันตรงกับวันเสาร์ที่เดินพอดีเงินออกก็ไปกับแฟน
อืมอืม
ก็พอดีเดือนนั้นซื้อกล้องวิดีโอด้วยโบนัสปีใหม่
ครับ อืม
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วแฟนผมเนี่ย
อือฮึ
เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา
ครับ
แล้วเขาผลักผมบอกว่าหลบ หลบหน่อยเนี่ย
อืม
คือตอนนั้นมันประมาณสักหกโมงเย็นได้คือดูพระอาทิตย์เสร็จปุ๊บกลับเลย
ครับ
คือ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 ผมจะไม่รอให้มืดแล้วกลับเพราะว่ามีประสบการณ์มาก่อนไงฮะ
อืม ครับ
แล้วผมก็ตกใจว่าใครไม่มีใครที่เดินอยู่แค่สองคน
อืม
ผมก็เลยหยิบกล้องวิดีโอมาเปิด หยิบกล้องวิดีโอมาเปิดแล้วก็กด record เลยฮะ
อือฮึ
แล้วผมถามว่าไหนอยู่ตรงไหนเขาก็ชี้ให้ดู
ครับ อ๋อ
ว่าอยู่อยู่ตรงนั้น คือสายตาของเขาน่ะเห็น
อ๋อ
แต่กล้องเนี่ย มันไม่เห็น
ในกล้องไม่มี
ไม่มีฮะ
อ๋อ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 
แต่มีเสียงคือแฟนผมเนี่ยผมบอกว่าไหนลองลองตะโกนเรียกซิเนี่ยแฟนผมเขาตะโกนเรียกพี่คะ
ครับ อืม
ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นหันมา
ครับ
แล้วก็ ถามแฟนผมว่าเมียเหรอคะ
อืม
คือเสียงมันติดที่เสียงมันติดในกล้อง
เสียงติดแต่ว่าภาพไม่ติด
เสียงติดภาพไม่ติดที่
อืมอืมอืม
ผมเอาไปเปิดให้เพื่อนดูเพื่อนผมแทบร้องไห้นี่
ครับ เหรอ
เพียงได้หรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ลองลองลองเปิดตอนนี้ยังยังอยู่ไหมเทปโมเนี้ย
อ๋อเทปวันนี้อยู่พี่แต่ว่าอยู่ที่โคราชตอนนี้อยู่อยู่แต่กล้องเพราะว่ามันเป็นรุ่นใส่เทปที่ต้องซื้อเทปเรื่อย
อยู่โคราชใช่ไหมอืม อืมอืม
เรื่อยๆมาทับ้
โอ
จะได้
นึกว่าถ้ามีเผื่อว่าจะเปิดพี่ฟังบ้าง
ครับ
โอ้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องทั้งหมดนะเจนะ
ครับพี่
นะครับเอาละครับเจแล้วจะจะกลับโคราชเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับพรุ่งนี้บ่ายๆครับ
อ่าเดินทางไปกลับปลอดภัยนะ
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วก็เที่ยวสนุกกันละกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
เดอะช็อคย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัวจนต้องถูกบันทึกไว้